สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักคะ ถ้าจะถามว่าความรักแบบไหนยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เราทุกคนก็ต้องตอบว่าก็ความรักของแม่ไงล่ะ และถ้าจะถามต่อว่าความรักแบบไหนมีพลังอำนาจมากที่สุด คำตอบก็คงไม่พ้น ความรักของคู่รักนี่แหละค่ะ บางคนได้เจอกับรักแท้ รักที่ดีก็ดีไป แต่สำหรับบางคน ความรักก็เหมือนมารผจญ สร้างความเจ็บปวดรวดร้าว แต่เพราะอำนาจของความรัก บางทีถึงแม้มันจะสร้างความขมขื่นให้กับเราสักแค่ไหน เราก็ยังคงยินดี ที่จะอ้าแขนต้อนรับ และจงรักภักดีกับความเจ็บปวดนั้นตลอดไป ความรักจริงหรือที่ว่าหวาน ดังเรื่องราวของคุณอมร ที่อณัณฑาจะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะ อมรเป็นลูกกำพร้าพ่อ อยู่กับแม่และน้องอีก3คน พอจบม.3 เธอพยายามหาเงินเรียนต่อ โดยการขายข้าวต้มโจ๊กหน้าบ้านในตอนเช้ามืด บ้านของเธออยู่ใกล้ทะเล มีหนุ่มลูกเรือประมงคนหนึ่งอายุแก่กว่าเธอ4ปีมาแอบหลงรัก ซึ่งเจ้าตัวก็รู้ดี แต่เธอก็ไม่ได้มีใจให้เขา กลับมีใจไปให้กับพรธรรม เจ้าของร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ ซึ่งมีอายุมากกว่าเธอ6ปีที่แอบชอบเธออยู่เหมือนกัน เขาพยายามจะเอาอกเอาใจแม่ของอมร ซึ่งแม่ของอมรก็ชื่นชอบ เพราะพรธรรมเป็นคนมีเงิน ร้านของเขามีลูกค้ามากมาย นอกจากซ่อมมอเตอร์ไซค์แล้ว เขายังซื้อมอเตอร์ไซค์เก่าแล้วซ่อมขายด้วย ทำให้มีรายได้ดีมาก หลังจากอมรเรียนจบปวช.พรธรรมก็เสนอตัวขอส่งเสียให้อมรเรียนต่อจนจบปวส.หลังจากนั้นจึงขอเธอแต่งงาน แม่ของอมรเห็นดีเห็นงามด้วย เพราะใจชื่นชอบอยู่แล้ว หลังจากแต่งงาน ครอบครัวก็อยู่กันอย่างปกติสุข อมรรักสามีจนหมดหัวใจ เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวน่ารักถึง2คน แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ชีวิตคู่ต้องพลิกผัน เมื่อพรธรรมได้เจอกับบุญญา ซึ่งเป็นคนที่พรธรรมเคยหลงรัก หลงไหลคลั่งไคล้เมื่อครั้งยังเรียนมัธยมปลาย แต่ตอนนั้นบุญญาไม่ได้มีใจกับพรธรรม ทำให้เขาต้องอกหัก เพราะหลงรักเขาข้างเดียว พอเรียนจบมัธยมปลายต่างก็แยกย้ายกันไป พรธรรมกับบุญญาไม่ได้เจอกันอีกเลย จนกระทั่ง ดูรถให้หน่อยค่ะสตาร์ทไม่ค่อยติด บุญญาจอดรถพร้อมพูดขึ้น ลูกน้องทุกคนกำลังง่วนอยู่กับการซ่อมมอเตอร์ไซค์พรธรรมซึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานภายในร้านได้ลุกออกมารับลูกค้าทันทีที่เห็นเขาจำได้แม่นยำ นั้นทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง เธอคือผู้หญิงที่เขาเคยรักอย่างหัวปักหัวปำและอยู่ในใจเขาตลอดมานั่นเอง ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายปี แต่บุญญาก็ยังสวยไม่ส่างจนทำให้หัวใจของเขาหวั่นไหวอีกครั้งหนึ่ง บุญญาเธอเองเหรอ พรธรรมทักด้วยความดีใจ พรธรรมนี่ร้านของเธอเองหรือ เข้าไปนั่งข้างในก่อนสิเดี๋ยวจะให้เด็กจัดการให้ พรธรรมพูดพลางเดินนำหน้าเข้าไปในร้านโดยมีบุญญาเดินตามติดๆพรธรรมเธอมีครอบครัวแล้วหรือยัง บุญญาถามขึ้นขณะนั่งลงบนเก้าอี้ มีแล้วมีลูกสาว2 คนแม่เขาพาไปบ้านยาย แล้วเธอล่ะ พรธรรมถามกลับด้วยความอยากรู้ ฉันมีลูก3 คนแต่ตอนนี้สามีฉันเขากำลังป่วยหนักและเป็นอัมพาตฉันเลยต้องกลับมาอยู่บ้านเกิดใกล้พ่อแม่พี่น้องตอนนี้ฉันต้องหาเลี้ยงลูกเองฉันได้งานทำที่บริษัทผลิตน้ำดื่ม พูดจบก็มองไปรอบๆร้านอย่างสำรวจตรวจตราร้านของพรธรรมเป็นร้านใหญ่มีลูกน้องหลายคน และมีลูกค้าคับคั่ง มีรถมอเตอร์ไซค์ที่ตกแต่งแล้วพร้อมขายจอดเรียงกันหลายสิบคัน พอพรธรรมได้ฟังว่าสามีของบุญญากำลังป่วยหนักและเป็นอัมพาตเขารู้สึกมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งถ่านไฟเก่าในใจเขาประทุขึ้นมาทันทีโดยไม่คำนึงถึงครอบครัวของตัวเองเลย หลังจากนั้นบุญญาได้แวะเวียนมาหาพรธรรมเสมอเธอก็คิดจะจับเขาหวังเป็นที่พึ่งส่วนพรธรรมก็คิดว่าเมื่อไหร่สามีของบุญญาจะตายไปเสียทีเพราะเขาจะไม่ทำอะไรเกินเลยกับคนที่มีสามีอยู่ บุญญาเป็นคนหน้าด้านจัดจ้านเวลามาหาพรธรรมจะแสดงความใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาโดยไม่คิดเกรงใจอมร แต่เป็นการเจตนาให้รู้ถึงความสัมพันธ์ อมรรู้สึกหวั่นวิตก เพราะเธอรู้ดีว่าพรธรรมเคยหลงรักบุญญามาก่อน เธอกลัวเหลือเกินว่าถ้าสามีบุญญาตายไป จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนทั้งคู่ และแล้วความกลัวความวิตกของอมรก็เป็นความจริง เมื่อสามีของบุญญาได้ตายลง ทั้งสองเริ่มคบหากันเป็นเรื่องเป็นราว โดยไม่เกรงใจอมรเลยแม้แต่น้อย เพราะคนทั้งคู่รู้ว่าอมรเป็นคนไม่มีพิษสงอะไร พรธรรมเริ่มไปนอนค้างบ้านบุญญา แรกๆก็ขนเสื้อผ้าไปทีละเล็กละน้อย จนกระทั่งวันหนึ่ง อมรเปิดตู้เสื้อผ้า ปรากฏว่าสามีได้เก็บเสื้อผ้าไปจนหมดเกลี้ยง เธอถึงกับเข่าอ่อนทรุดลงไปนั่งกองกับพื้นร้องไห้โฮ นิสัยที่แท้จริงของเขาเผยออกมา เขาเป็นคนเห็นแก่ความสุขส่วนตัว ทิ้งลูกน้อยในวัยเพียง 2-3 ขวบ ไปนอนที่อื่นได้อย่างไร ถ้าเป็นคนปกติ ก็อาจไปได้ชั่วครั้งคราวยามจำเป็น แต่นี่ไปอย่างถาวร ซึ่งผิดวิสัยของพ่อ เขาจะมาร้านในตอนเช้า พอปิดร้านก็ขับรถเก๋งคันงามไปบ้านบุญญา ปล่อยให้ลูกเมียอยู่กันตามลำพัง จนลูกเข้าโรงเรียน เขาจะไปส่งลูกที่โรงเรียน ให้เงินค่าขนม แต่ไม่สนใจให้เงินค่ากับข้าว ไม่ให้อมรใช้จ่าย พอถึงเวลาอาหาร เขาจะไปกินข้างนอกเหมือนเป็นการบีบคั้นอมร จนเธอทนไม่ไหว พาลูกกลับไปอยู่บ้านกับแม่ แล้วก็ไปสมัครงานเป็นครูพี่เลี้ยงโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่ง แต่เนื่องจากไม่มีวุฒิการศึกษาระดับครู จึงเป็นได้แค่ครูพี่เลี้ยง เธอจึงตั้งหน้าเรียนต่อปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ในวันเสาร์อาทิตย์ ที่สถาบันราชภัฏ โดยใช้เงินของตัวเอง ช่วงนี้เป็นช่วงที่ลำบากมาก ต้องประหยัดอย่างสุดๆ ขนาดที่ว่าซื้อข้าว1ห่อ แบ่งกินกัน3คนแม่ลูก เพราะสามีไม่ให้เงินเธอใช้จ่ายเลย อย่างดีที่เขาให้เงินลูกและรับส่งไปโรงเรียน บางครั้งเวลาอมรไปเรียน ไม่รู้ว่าจะฝากลูกไว้กับใคร ก็จำเป็นต้องหอบลูกไปนั่งคอยที่หน้าห้องเรียนด้วย ดูแล้วทุลักทุเล จึงตั้งใจพยายามเรียนให้ผ่านทุกวิชาจะได้จบเร็วๆ 2 ปีที่ต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากแสนสาหัส ต้องทำงานหาเงินเลี้ยงลูก ไหนจะต้องเรียน เงินทองก็ฝืดเคือง จนกระทั่งเธอเรียนจบได้รับปริญญา ชีวิตจึงเริ่มดีขึ้น วันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องไปเรียน มีเวลาให้ลูกเต็มที่ นอกจากนั้นยังได้ปรับขึ้นเงินเดือน ย้ายไปสอนชั้นประถม เป็นคุณครูเต็มตัว แต่ถึงอย่างไรเงินก็ยังไม่ค่อยพอใช้ เพราะลูกโตขึ้นต้องใช้จ่ายเงินมากขึ้น สังคมรอบข้างบางคนก็เห็นใจ บางคนก็ดูถูกดูแคลนว่าเป็นผู้หญิงที่โดนสามีทิ้ง วันเวลาล่วงเลยไป ลูกโตขึ้น ค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้น ก็ยิ่งขัดสนมากขึ้นด้วย อมรเฝ้าหวังว่าสามีจะแยกทางกับบุญญา แล้วกลับมาหาเธอกับลูก แต่เวลาผ่านไปหลายปี ก็ไม่เห็นวี่แววว่าทั้งคู่จะเลิกกัน ดูเหมือนว่าเขาจะยิ่งรักกันมากยิ่งขึ้นด้วย และพรธรรมก็แสดงความใจดำมากขึ้น เมื่อบางครั้งที่เงินขาดมือ ลูกๆเดินไปขอเงินพ่อ แต่โดนตวาดกลับมา แม่แกมีเงินเดือนแล้วมาขออะไรกันอีก ไปบอกแม่ว่าไม่ต้องใช้ลูกมาขอเงิน พ่อจะให้เฉพาะเงินไปโรงเรียนเท่านั้น ลูกๆกลับมาบอกแม่ ทั้งสามคนแม่ลูกก็ได้แต่พากันนั่งร้องไห้ และในช่วงที่ชีวิตต้องเจอกับความยากลำบากมาก กรซึ่งเป็นลูกเรือประมงที่เคยหลงรักอมรก็เข้ามาในชีวิต หลังจากอมรแต่งงานกับพรธรรม ต่อมาไม่นานกรก็แต่งงานด้วย แต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ ภรรยาของกรก็หนีไปกับคนรักใหม่ ทิ้งให้เขาอยู่คนเดียว เขารู้ตั้งแต่ตอนแรกที่อมรแยกกันอยู่กับพรธรรมแล้ว แต่ติดตรงที่เขามีภรรยา พอภรรยาหนีไปจึงได้โอกาส เพราะความรักที่มีต่ออมรยังฝังแน่น กรเข้ามาในขณะที่อมรกำลังต้องการที่พึ่ง จึงไม่ปฏิเสธการช่วยเหลือของเขา เธอจึงขอร้องให้พรธรรมจัดการหย่าให้เธอ ซึ่งเขาก็ยอมหย่าให้แต่โดยดี ทั้งสองจึงแต่งงานกันตามประเพณี กรพาภรรยาไปดาวบ้านจัดสรร เขาเป็นคนดีมาก เข้ากับลูกได้ดี จะทุ่มเทให้อมรกับลูกทุกอย่าง ไม่ว่าจะอยากได้อะไรเขาจะหามาให้ เวลาขึ้นฝั่งมาก็จะนำเงินมาให้อมรจนหมด เหลือไว้แค่ติดกระเป๋าไว้ใช้จ่ายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ใจเจ้ากรรม อมรไม่ได้รักกรเลยแม้แต่น้อย หัวใจยังเฝ้ารักแต่พ่อของลูกอย่างไม่เสื่อมคลาย ถึงแม้ว่าเขาจะร้ายกับเธอสักเพียงใดก็ตาม ถ้าวันไหนที่กรขึ้นฝั่ง จะเป็นช่วงที่อมรลำบากใจและเครียดอย่างที่สุด เธอจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่อยากหลับนอนกับสามีใหม่ พอถึงเวลาเข้านอน เธอจะแกล้งอาบน้ำช้าๆจนเขาหลับไป เวลากรชวนเธอไปเที่ยว ก็จะพยายามบ่ายเบี่ยง บอกว่ามีงานที่โรงเรียน และแกล้งเดินทางไปโรงเรียนเพื่อหลบหน้าสามี ไม่มีแม้สักครั้งเดียวที่เธอจะได้ไปเที่ยวกับเขาตามประสาสามีภรรยา อยู่มาวันหนึ่ง พรธรรมได้แยกทางกับบุญญา เพราะเธอมีคนรักใหม่ที่หนุ่มกว่า ทำให้อมรนึกเสียใจที่เธอแต่งงานกับกร อมรคิดว่าถ้าเธอยังไม่แต่งงาน พรธรรมคงจะกลับมาหาเธออีก แต่พรธรรมกลับไม่คิดเช่นนั้น เขาไปมีภรรยาใหม่อีก เป็นนางพยาบาลที่ดูจะอายุมากกว่าพรธรรมเล็กน้อย ไม่เพียงแค่นั้น อมรยังรู้อีกว่าเขามีคนอื่นที่ไม่เป็นตัวเป็นตนอีกมากมาย มาช่วงระยะหลัง พรธรรมจะมาหาอมรกับลูกเกือบทุกวัน เขาอ้างว่าเป็นห่วงลูก จนลูกๆพูดกับเธอว่า พ่อบอกว่าเป็นห่วงลูก พ่อจะห่วงลูกทำไม ตอนนี้ลูกก็โตกันหมดแล้ว พี่ฝันก็เรียนระดับปริญญา ส่วนฟ้าก็เรียนมัธยมปลาย แล้วทีเมื่อก่อนตอนลูกเล็กๆ พ่อไม่เห็นห่วงเลย อมรรู้ว่าลูกพูดไปอย่างนั้นเอง จริงๆแล้ว ลูกๆรักพ่อมากเหมือนที่แม่รักพ่อ พรธรรมจะมารับไปกินข้าวที่ร้านอาหาร บางวันก็มากินข้าวที่บ้านกับเธอและลูก เพราะปกติกรจะไม่อยู่บ้าน ชีวิตเขาส่วนใหญ่จะอยู่ในทะเล และเธอก็รู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่พรธรรมมาหา จนชาวบ้านเริ่มซุบซิบนินทา น้องสาวของอมรจึงเตือนเธอด้วยความเป็นห่วง พี่อมรอย่าทำอะไรบ้าๆนะ ถ้าพี่เลิกกับพี่กรณ์เนี่ยพี่จะลำบาก เดี๋ยวจะซ้ำรอยเดิม เออ พี่รู้ พี่ไม่ทำอย่างนั้นหรอก ถึงแม้ว่าอมรกับพรธรรมจะมีโอกาสอยู่กันตามลำพัง เวลาที่ลูกๆไม่อยู่ แต่ทั้งสองก็ไม่ได้ทำอะไรเกินเลย เพราะอมรจัดว่าเป็นกุลสตรี มีศีลธรรม ถึงแม้ว่าหัวใจจะเรียกร้องแค่ไหนก็ตาม ส่วนพรธรรมถึงเขาจะมั่วในเรื่องผู้หญิง แต่เขายึดมั่นในเรื่องที่ไม่ผิดเมียใคร เขารู้ว่าอมรมีสามี จึงไม่คิดที่จะเป็นชู้กับเมียคนอื่น เวลามีงาน เพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องเขาจะมารับอมรกับลูก เขาทำเหมือนกับว่ายังเป็นสามีและครอบครัวกันอยู่ บางครั้งอมรคิดว่าอยากให้กรทิ้งเธอไปเสีย เธอจะได้มีทางออก เธอคิดว่าตอนนี้พรธรรมคงอยากให้เธอเป็นอิสระ จะได้กลับมาหาเธอ เพราะดูเหมือนเขาจะไม่แยแสเมียพยาบาลเลย แต่กลับมาคลุกอยู่กับเธอและลูก แต่ถ้าจะสลัดกรก็นึกถึงความดีที่เขามีให้เธอตลอดมา แล้วไหนจะเรื่องผ่อนบ้านอีก ถ้าไม่มีเขาก็หมดปัญญาผ่อน และอีกอย่าง เธอก็ยังไม่มั่นใจในตัวของอดีตสามี อมรอยากให้พรทำสารภาพ และให้คำมั่นสัญญาว่า พี่ผิดไปแล้ว ถ้าเรากลับมาใช้ชีวิตคู่กันอีก พี่จะเป็นสามีที่ดี จะไม่ทำให้เสียใจอีก ถ้าพรทำให้สัญญากับเธอ อมรก็พร้อมที่จะสลัดก่อน แต่เปล่าเลย ไม่มีคำพูดนี้ออกมาจากปากของเขา เวลาผ่านไปหลายปี จนลูกจบปริญญาตรีมีงานทำ ในความโชคร้ายเรื่องสามี แต่เธอก็มีความโชคดีเรื่องลูก เพราะลูกๆของเธอเป็นเด็กดี ตั้งใจเรียน อยู่ในโอวาท ไม่เคยทำให้แม่เสียใจ และได้เจอคนดีอย่างกร ที่มีส่วนช่วยให้ลูกเธอได้เรียนจนสำเร็จ ชีวิตของเธอไม่ลำบากตั้งแต่กรได้เข้ามาช่วยเหลือ แม้เวลาจะผ่านไป กรก็ยังดีกับเธอเหมือนเดิม ขึ้นฝั่งมาพร้อมกับเงิน นำมามอบให้ ทั้งๆที่กรก็รู้ว่าพรทำมาหาเธอเสมอ แต่เขาก็ไม่เคยปริปากพูด เขาดีเกินไป ส่วนพรธรรมก็ยังมาหาเหมือนเดิม และยังใช้ชีวิตอยู่กับเมียพยาบาล อมรคิดว่าพรธรรมคงคอยวันที่เธอเป็นอิสระอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่บอกตรงๆ แต่ก็พอดูออก เพราะไม่อย่างนั้นแล้ว เขาจะมาเฝ้าเธอทำไมกัน มีญาติของพรธรรมเล่าให้อมรฟังว่า พรธรรมเคยพูดกับเขาว่า สักวันผมจะเอาเมียผมคืน อมรดีใจเป็นอย่างมาก ที่รู้ว่าพรธรรมพูดอย่างนั้น แต่แล้วจู่ๆเขาก็หายไปเป็นเดือน เธอรู้ข่าวว่าเขาได้แยกทางกับเมียพยาบาลแล้ว เธอรู้สึกดีใจมากที่พรธรรมเป็นอิสระ ทีนี้ก็เหลือแต่เธอว่าเมื่อไหร่จะเป็นอิสระบ้าง เพื่อที่ว่าจะได้ใช้ชีวิตคู่กับเขา เพราะต่างคนก็หมดพันธะผูกพัน แล้ววันหนึ่ง ขณะอมรนั่งทำบันทึกการสอนอยู่ที่บ้าน ในวันหยุด พรธรรมได้เดินเข้าประตูรั้วบ้านมา อมรรู้สึกดีใจจนเนื้อเต้น วันนี้เขาจะต้องมาพูดกับเธอแน่ ว่าเขาจะคอยเธอ เขาเข้ามาทรุดลงนั่งใกล้ๆ เธอเอ่ยปากถาม เพราะอยากรู้ว่าเขาหายไปไหน พี่ทำไปไหนตั้งนานไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย เขาไม่ได้พูดอะไร แต่ล้วงมือลงไปในกระเป๋าเสื้อ หยิบภาพถ่ายขึ้นมาใบหนึ่งแล้วส่งให้อมร พร้อมกับพูดขึ้นว่า ครู ดูเมียใหม่ผมสิ แล้วเขาก็นั่งยิ้มอย่างภาคภูมิใจ อมรรับภาพใบนั้นจากมือเขาอย่างงงๆ แล้วเธอก็ก้มลงมองภาพถ่ายใบนั้น เป็นเด็กสาวน่าจะอายุประมาณใกล้เคียงกับลูกสาว แล้วอมรก็พูดขึ้น คราวนี้พี่มีเมียรุ่นลูกเลยหรือ เขามีลูกติดด้วย2 คน ผมรับมาอยู่กับผมหมดแล้ว คนเล็กเนี่ยกำลังจะเข้าอนุบาล1 เดี๋ยวพอเปิดเทอมผมกับแม่เขาจะพาไปฝากที่โรงเรียนครูนั่นแหละ พรธรรมเดินออกไปพร้อมกับน้ำตาของอมรที่ไหลเอ่อล้นลงมาอาบแก้ม เธอปล่อยให้มันไหลเสียให้สะใจ หลังจากที่เธอพยายามสะกดกลั้นไม่ให้มันไหลออกมาต่อหน้าเขา หลังจากวันนั้น อมรกินไม่ได้นอนไม่หลับ เธอรู้สึกเจ็บปวดเหมือนอกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงได้รักเขามากจริงๆ ช่างน่าเสียดายที่พรธรรมไม่เคยเห็นคุณค่าของความรัก และไม่ใส่ใจในความรักที่อมรมีให้ พรธรรมทิ้งเธอกับลูกไปตั้งแต่ลูกยังเรียนอนุบาล จนกระทั่งลูกเรียนจบปริญญาตรีมีงานทำ อมรเฝ้าหวังมาตลอดว่า สักวันหนึ่งเธอจะได้กลับมาใช้ชีวิตคู่กับพรธรรมอีก แต่จนแล้วจนรอด ชีวิตเธอก็ยังคงเป็นแบบนี้ ความหวังดูเหมือนมันช่างเลือนลาง เพราะเธอก็มีพันธะอยู่กับกร และพรธรรมก็ยังคงเดินหน้ามีหญิงอื่นไม่หยุด แต่เธอก็จะหวังต่อไป เธอเฝ้าภาวนา ขอให้เธอพบทางออกที่ดี ขอให้เธอหมดพันธะกับกร พร้อมๆกับที่พรธรรมไม่มีใครอีก ขอให้เขารักและเห็นใจเธออย่างแท้จริง เธอจะคอยวันนั้น วันที่จะได้ครองคู่กับเขาอีก พรธรรม สามีสุดที่รัก ท่านผู้ฟังหลายท่าน ฟังแล้วส่วนใหญ่อาจจะพูดว่า ผู้ชายเลวๆอย่างนั้น อมรจะมัวไปโง่เสียเวลารออยู่ทำไม แถมข้างกายยังมีผู้ชายที่แสนประเสริฐอยู่ด้วยอีกคน เรื่องของหัวใจยากแท้อย่างถึง ความรักหาเหตุผลและคำตอบไม่ได้ ว่าทำไมต้องรัก ทำไมต้องทน อณัณฑาก็ได้แต่หวังว่า ไม่ว่าใครก็ตาม ที่กำลังทนทุกข์ทรมานกับความรักอยู่ ก็ขอให้คนเหล่านั้นหลุดพ้นไปได้ในเร็ววันนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากอณัณฑา สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ